ค่ะคุณแม่คะสวัสดีค่ะ งวดที่แล้วได้เลขมาได้ใส่ก็คือแขนค่ะแขนแน่แท้
มานำอันนั่น
ฮะ
หน้าหน้าน้องอันนี่ละ
โอ้สูตรเลขเพิ่นบ่ผ่านเนาะ
ลูก สูตรเรียกเพิ่นประพาสสามปีสี่ปีละเด้
ค่ะสามปีสี่ปีไม่มีพลาดเนาะค่ะ
มาพาดว่าหันเจ็ดกับเก้าก็มาอีกเจ็ดกับเก้ามันก็มาเจ็ดศูนย์เนาะ
เจ็ด ค่ะ
ก็มาเจ็ดกับเก้าอีกก็มาเจ็ดแปดเก้า
ค่ะ
เห็นบ่มาทั้งสอง
อืม ค่ะ
หลักหลักร้อยบาทนี่ศูนย์กับแปดล้านเปอร์เซ็นต์เพิ่นแล้วเพิ่นว่าบาทนี่
เออก็ เออศูนย์กับแปดล้านเปอร์เซ็นต์
เออ
สำหรับผู้สาย
เข้าได้เข้าเออบ่ทางหนึ่งกับทางหนึ่ง
เข้าอ๋อค่ะ ค่ะ
อันนั้นทางแปดนี่มันจะเป็นบนทั้งบนทั้งล่างบางหันเก้ากับศูนย์
ค่ะ ค่ะ
ศูนย์อันอันศูนย์ได้มาสองกับศูนย์ได้บางหัน
ค่ะ อืม
อันอยู่ทางนี้มันนั่นเข้าเล่าน่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่เราเอาบ่เป็น
ค่ะ
ผู้เล่าเอ็ดน่ะ
แต่ว่าถ้าผู้มักเล่นเลขวิ่งก็คือเข้าทางเนาะพวกวิ่ง
เฮ้อ บ้านตาดนี่เขาได้แต่ละแสนสองแสน
ค่ะ อันนี้สูตรนี่
เขาจับสามโตใส่กัน เออ
ค่ะ สูตรนี่ โอ
หันลัก้สิบมันก็มีอหย่างก่อนละ
ค่ะ หลักสิบบ่แม่หลักสิบบ่
มีเก้าฮะ
หลักสิบงวดนี้บ่
สามเนาะสามเนาะหลักหลักหลักสิบมันมีสาม
หลักสิบมีสาม
สามสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดมันบ่นี่หกโตนี่
ค่ะ
บาดนี้หลักหน่วยเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่
อืม
ของเรานั่นลักลักลักหน่วยได้นี่
ค่ะ หลักหน่วย
อันนั้นกลับเอา
หลักสิบ
เวลาจะเหลียงสิ
นะมันก็เข้าเบิ
โอ้
มันสิ
โอ
ดนะ
แห้ง้
ของเรา
หลักสิบทวนไหมแน่แม่
อย่ากินเดียว
ฮะ
หลักสิบ
ลักสิบนั่นไม่เก้าไม่ลักสิบมันไม่สามมีสามมีสี่มีห้ามีหกมีเจ็ดมีแปด
เราเฮ็ดงาน
หก
อืม
นั่นล่ะมันมัน
เจ็ด
เออลักสิบ
แปด
โอ้ผู้ใดมักตัวใดให้จับใส่
แต่ว่าเขากลับกลับเอาก็ได้นะละว่ามันกลับมันกลับเด้
โอ้ ค่ะ
เรียนแห้ง
ลังเธอมันกลับ
หลักหน่วยอะแม่
บานี้ ลักหน่วยมันไม่เก้าเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่
เก้า
ค่ะ
มันมีหกโตอยางละหกนะ
ค่ะอย่างละหก
จ้า
ก็ก็คือว่าถ้าเราได้หลักร้อยหลักหยังมา
เผาไฟถิ่มอยู่ดอกเกินบ่ถึก
เออ
เจ้าของเพิ่น
ค่ะ
หยุดบ่ต้องเผาสิไปจ้ำฮอนเฮือนบ่ได้ว่าจังซี่ละว่าว่า
ค่ะ
ว่าให้หน้านั่นน่ะ
โอ้ ค่ะ
โอ้ยบ่ถึกจักเทื่อเนาะ
ให้ว่า สูตรนี้ให้ว่า สูตรนี้นี่ว่าเขา
เข้าตลอดทั้งบนทั้งล่างอยู่หั่นล่ะ
สามสี่ปีมาแล้ว
เฮ้ยสามปีสี่ปีบ่ผ่านเนาะ
ค่ะ
อืมบ่ผ่าน
บัดนี้เพิ่นเด่นมานี่เด่นมาที่ศูนย์กับแปด
เออศูนย์กับแปดล้านเปอร์เซ็นต์เพิ่นน่ะว่าแต่พูดไทยพร้อมเด้อเพิ่นโอ้ยจะแม่นสิคัก
ศูนย์กับแปด ค่ะ ศูนย์กับแปดล้านเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะ
เออว่าหันสองกับศูนย์
อันนี้
มันก็มาศูนย์ห้าแม่นบ่
ค่ะ
ศูนย์แปดอีกว่านี่
ค่ะอืม
มันอยู่ทางหลังเนี่ยมันจะเป็นละอัน อันนั่นนะเป็นหลักหยังก็เลขเลขบน
อืม
มันปัดข่าวทั้งล่างทั้งบนนำกันบัดนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
บัดนี้มันจะไปหลักใดเจ้าว่าบัดนี้หลักแปดหรือสิหลักศูนย์
ค่ะ ค่ะอืม
อืมแม่มักศูนย์สี่อยู่นี่
ค่ะ แม่มักศูนย์สี่
อืม
เอา อันนี้แม่มักศูนย์สี่เด้อค่ะ
ศูนย์สี่สี่ศูนย์ว่าสิซื้อไว้
เฮ้ยแม่เห็นแล้วเห็นแล้ว
อืม
บางหันมักศูนย์ห้าห้าศูนย์
ค่ะ
ก็ก็ได้ห้าสิบบาท
ค่ะเอา
แม่พรมารวยครับ
ครับ จอด จอดเธอลาอัน
เลขครับมีแม่พรมารวย
โอ้ครับ
บัดนี้พามาฝันมันเถอะว่าคิ้วบัดของเล่าวนี่มันคิ้ว
นะครับอีแม่
บ่เอา
ยะปะ
โอ้อัน
ของกูนั่นล่ะ
ของเล่าวมันติดใจของเล่าวนี่ถือกเลยก็ยังว่า
ค่ะเลข ครับ ครับ
เออเฮากลับเอาละว่าน่ะนะเรากลับหลักสิบหลัก
โอ้ครับครับ อืมค่ะ
ไป
หน่วย
เพราะว่าเลขสูตร
เว้าแล้ว
สาม
นี่มัน
ได้อยู่
โตก็อยู่
อืม
เห็นแล้วเห็นแล้ว
หันละเอาใจเลยสามโตก็
เห็นแล้วครับ
ครับเห็นแล้วครับ
อยู่หันละ
ครับ เพราะว่าเลขสูตรมันสิบ่เคลื่อนเด้
โอ้เลขแปด
เลขสูตรมันสิ
บ่บ่
เพิ่นเห็นเลขแปดอยู่นี่
เป๊ะมันความฝันนี่
จักว่าเฮ็ดจังไดก็ยังว่า
เพิ่นเห็นเลขแปดอยู่นี่
ความฝันนี่นอนหลายฝันหลายนอนหน่อยฝันหน่อยเด้ความฝัน
เห็นแล้วเลขว่าจันเลขแปด
เข่าเลยของเล่าวนี่กับหนังสือเข่าเลยเข้ากันเลย
ค่ะ อืมค่ะ สูตรเด็ดเนาะแม่เนาะ
เลขก็มาหา
ให้ว่าสูตรเงินล้านรถเข้าไปรวยเป็นล้านแล้วนี่เพราะว่าคันมันเข้าฮอดสี่สามสี่ปี
เพิ่นนังว่า ฟาดข่าวสักกันแล้วอยู่นี่เฮ็ดไว้ไว้ลูกไผ่สิเมื่อบัดตัวว่า
ค่ะ
อันเฮ็ดไว้ไว้บัดนี้โทรถามอีก แน่โทรมาอีกแล้วป่ะห่วยมาเด้อตัวใดศูนย์กับแปดมาล้านเปอร์เซ็นต์เพิ่นว่า
อ๋อค่ะ ซื้อแล้วอืม ว่าศูนย์กับแปดมาล้านเปอร์เซ็นต์
เอ๊ะ โอ้คือสิคักแต่เนาะบัดนี้ว่า
อืม อืม
พลาดบ่พลาดเออของลาวน่ะ มาหนึ่งกับมาหนึ่งหาก็ยังว่า
อืม อืม
เออ มาเรื่อยๆมาน่ะแม่นเบิด
ค่ะ
มันถือมา
อืม
ศูนย์หาศูนย์นี่ก็มาอยู่บ่เจ้าเลยเด้อเนาะ
อืม
เจ้าเขียนเบิ่งฮะมันถืออีกเบิ่งงวดนี่
ค่ะ อืม
เพิ่นไปปล่อยอยู่อัน
อืม อืม
โอ้ยข่อยไปลอกตาพุ่นอืมอันท่าบอ
เดี๋ยวก่อน
สูตรเงินล้านแล้วลูก
หนองคายพุ่น ข่อยยังบ่ทันได้สระฮ้อนหัวอยู่นี่
อืมค่ะ
เขาให้เดือนกว่าพุ่นได้นี่จะไปตากเฮ็ดตากลมตาก
ค่ะ โอ
หิวนักหิวหนาควันไฟควันหยังก็บ่ได้ถือ
้ ค่ะ
สิไปเช็คอีกวันที่สิบเอ็ดนี่
ตาเพิ่นน้องตะแกง
ให้ว่างวดนี้มักแค่เม็ดเดียวศูนย์สี่เท่านั้น
เจ้าหาติดใส่โหลดมันบ่มาศูนย์ก็มาแปดละ
ติดไว้เลย
เอาเพิ่
เลข
ค่ะ
นก็ให้ศูนย์สี่ได้นี่
อืมอืม
โอ้ค่ะอ๋อ
เมื่อไปนั่นเพิ่นให้ศูนย์สี่แล้ว
อืม
เขามักศูนย์สี่เดี๋ยวนี้หันมาศูนย์
อืม
กับที่แปดนี่เพิ่นให้อยู่
อืม
อืม
อยู่ไสบุญ
นั่นล่ะ
อืม
คอยสิหาติดใส่นี่แหละอีก
บอกฮอดแม่ซี่แหม
อืม ค่ะ โอ้
แม่ซี่องค์นี้
เจ้าจังเบิ่งเด้อบัดนี้งวดหนามันเข้างวดนี่เจ้าเบิ่งอีกงวดหนา
ค่ะ
เจ้ามาเจ้ามา
ค่ะ
อืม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 
นี่แหละคอยก็
อืม
แม่ซี่เก่งแม่ซี่
สิบอก
มันก็นี่ก็โอ้ศูนย์สองงวดที่แล้วอืม
คอยมันได้อัน นั่นก่อน
แม่ซี่อัน
คอยยังปวดหัวยังเป็นปวดเป็นนั่นอยู่แต่ว่าบ่
ถือศีลใดมีองค์หนึ่งเพิ่นว่า
อืม
เจ็บดอกมันนั่นมันจะเนินหัวเนาะเขาเฮ็ดเนาะเฮ็ดสองตาเลยได้ข่อย
ค่ะโอ้ ลอกลอกสองตาเนาะแม่เนาะ
มันบ่เห็นหุงนี่แหละ
อืม ค่ะ
ข่อยบ่เห็นหน้าเจ้าได้จักขาวจักดำบางแดมื้อน่ะมันก็ดำปืดไปหมดเนาะบัดนี้เห็นแจ้งเบิดแต่หน้าเจ้าน่ะขาวเปิ้นเวินอยู่ก็ยังว่า
อืม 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 อืม
ข่อยคือสิเห็นเจ้าว่า
อืมอืม
เจ้าเขียนไว้โลดศูนย์กับแปดล้านเปอร์เซ็นต์ผู้ใด
ค่ะ
ให้เจ้าติดเอาโลดบ่มาศูนย์กับมาแปดนั่นล่ะ
ค่ะ สูตรเด็ดเลยเนาะสำหรับ
บางหันบ่มาสองแล้วมันมานำกันเลย มันสิมาคนละโต
ค่ะ ค่ะ
หันมานำกันกับทั้งบนทั้งล่างจังซี่นะ
ค่ะถ้ามานำกันคือมาบนมาลางเลยเนาะแม่เนาะอืมก็เป็นสูตรที่แม่นยำ
อืมนั่นล่ะนั่นล่ะ นั่นล่ะ บ่ อืมผู้ใดก็มาถามเอาถามเอาชุดก็บ่ถึกอย่าเว้าหลายเขา
ค่ะ สูตรเงินล้าน
เขาจับบ่เป็น
อืมอืม ค่ะ
นั่นล่ะ
อืม
เขาจับหนังสือใส่กันพร้อมได้จังใด
ค่ะ อืม
บ่เอาหนังสือใส่
ให้ว่าเพิ่นคำนวณมานี่สามสี่ปีนี่ให้ว่าบ่มีพลาด
เพิ่นกับฝันด้วยนะพวกเจ้าของเพิ่นเฮ็ดเลขกับฝันน่ะบ่เอาเพิ่นได้แปดศูนย์ห้า
ค่ะ ค่ะ
เขามาบอกเพิ่นน่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็บ่เอาก็ยังว่า
อืม
สมแน่สะดอกโทว่า
อันนั้นตีลูกชายอันตี
ฮะ
ลูกชายอันตี
บ่ลูกพี่ลูกน้องกันนี่นะคือข่อย กับอันอีเหรียญจังสินะลูกพี่ลูกน้องกันนี่นะ
โอ้ เจ้าก็เที่ยวโทษใส่เพิ่นเอา
อืม อืม
เออข่อยโทรเอาน้ำเพิ่นเบอร์โทรเพิ่นมีอยู่
เออ
ค่ะ
เพิ่นหามาอยากรับทำหาหันเพิ่นฟาดเข่าก็ยัง
บ่ โอ้เดี๋ยวมื้อมื้อมื้อหน้านี่จ้อโค้งสุดท้ายใกล้ๆมื้อใกล้เลขออกนี่เดี๋ยวพาลูกไปเล่นนำเพิ่นได้เด้อแม่
เออเพิ่นอยู่บ้านคำจวงนี่แหละ
ค่ะค่ะ
เพิ่นเฮ็ดจังไดข่อยก็เพิ่นบอกอยู่ข่อยหำบ่รู้จักสูตรเพิ่นเฮ็ด
พาพา ค่ะ
อย่ามาบอกข่อยข่อยปึกก็ว่า
บ่มันปวดหัวขี้คร้านคิดเราไปถ่ายเอาเพิ่นโลดให้เพิ่นเฮ็ดเอาให้เพิ่นเฮ็ดเราถ่ายอย่างเดียวเลยถ่ายทำรายการอย่างเดียว
คิด อืม
ค่ะ มันก็ลางเทื่อก็คิดนั่นคิดนี่มันก็เฮ็ดให้เราปวดหัวมัวเก้าตั่ว
ไป เออ อันว่าอันถือได้สามตัวปุ่นเขามาบอกเพิ่นหากว่าเอาเพิ่นว่าเออสมแน่สะดอกก็ว่าซั่นซะ
ค่ะ ค่ะ
อื
อืมอืม
มอืมอืมอืม
มันถือเด้คงงวดแต่ว่าจับบ่เป็นน่ะนะ
ค่ะ จับ จับบ่ถูกทาง
บ้านตาดนี่เขาก็โทรเอานำๆเลยเด้
ค่ะ
ถือสองแสนสามแสนสาม
แม่พวน
ค่ะ
ตัว
แม่พรบ่ใส่กระติก
อืม
เขาก็จับอายุหันละลักสิบ
เจ้าพ่อบ่รวยหรอก
อาค่ะ
ลักหน่วยก็ลักร้อยก็อยู่หัน
เขาเหลียวเห็นแล้ว
อืมๆ
อืม
ค่ะอืม
บ่ใส่จักอันเลยแม่พร
แล้วว่าอันลักสิบลักหน่วยนี่
ค่ะ
มาซ้ำแม่นี่
สลับกันเอาจะเป็นสลับตั้งแต่ก็มา
ว่าเออ
มันก็จะบ่ให้เงินทองแม่
คู่ทั้งพี่เบิด บ่แม่นว่าสลับกันบัดนี้ทั้งนี้มันก็จะมานับกันเบิดก็ได้บางหันมันมาอีหยังล่ะคือเก้า
ค่ะ อืม
อีหยังมันออกหกสี่เนาะ
อืมๆ อืม
หกสี่กับแปดเก้าเนาะ
ค่ะ
เจ็ดแปดเก้า
เจ็ดแปดเก้าอะ
มันก็ออกน้ำกันเบิดทางเดียวด้วยนะ
ค่ะ
อันแหละเราว่าจับติด
ห่าอั่นจ้อมื้อจ้อเว็นมาแล้วเราไปหาเพิ่นห่าเพิ่นฝันประกอบเนาะแม่เนาะ
นั่นแหละเขาก็หาหลายหมองมาใส่กัน
หามาหลายหม้องมาช่วยกัน
เออหันมันติดศูนย์บ่หรือติดแปดเขาก็เอาสองโตหนึ่งดอกก็ได้ยาก
ผู้ใดมีสูตรเด็ด ติดแปดอ้อ ค่ะ ค่ะ
หันมันบ่มาอีกมันมาทางแปดนี่สองเทื่อแล้วได้นี่ศูนย์หากับศูนย์แปดนี่ หรือมันสิมาทางศูนย์พี่บ่บาทนี่
ค่ะ ค่ะ มันสิมาทางศูนย์
มันสิเออ มันจะเป็นเลขล่างได้ตั้งหน้าพี่ ของเล่าวนะเขาทั้งล่างเบิด
ค่ะ ค่ะ
เออ
ส่วนมากเลขเพิ่นสิมาล่าง
อืมอันนั้นเพิ่นไปอยู่ทางกันผัดเขาทั้งล่างทั้งบนบางหันนะ
ค่ะอ๋อ
นั่นล่ะ
แต่แต่ตามหลักนี่คือว่าสูตรเพิ่นสิมักเข้าล่าง
เออ เออ เขาล่าง เขาล่างตลอดได้ทางหน้านี่
ค่ะ
คือจังมาศูนย์กับแปดจังสิมันสิมา ก็เลยมักสองหน้าวางหันนะฟาดไปศูนย์จ้า
ค่ะอ๋อ
น้องน้อง
บัดนี่
น้อง
ค่ะอื
นั่นแหล้วล่ะเฮา
ฟ้าวเรียน
ม
ก็ได้
แล้วฟ้าวเรียนที่
ก็เลย
ค่ะ
แม่สิเมียขวามานั่งมานั่งฟัง
ซื้อไว้ซะศูนย์ห้าห้าศูนย์ก็เลยว่า
ค่ะ ยังได้ห้าสิบบาทอยู่ก็ถือว่า ถือว่าบ่
บ่เฮาซื้อไว้แต่ที่แรกนี่ก็ได้เต็มนะมัน
นั่งฟังนางงานั่งฟังแง
ค่ะ
กันเนาะ
ค่ะบ่ถือว่าขี้ร้ายเนาะแม่เนาะก็ถือว่าได้โชคได้หมานอยู่
อืม นั่นแหละแม่นตัวคอยเอาแต่น้ำเหล้าอย่างเด้อคอยบ่เชื่อผู้อื่นเด้
อืม บ่เชื่อผู้อื่นเลยเชื่อผู้นี้ผู้เดียวเลยว่าเถาะไปผู้นี้พาเอาเงินล้าน
อืม อืม ผู้อื่นอืมผู้อื่นยังบ่เข้าเฮาลาวอยู่
ค่ะ โอเค
เขาถือเลข
ลาวเข้า
อืม
ดีได้
ค่ะ
ถือดุแต่ได้ข่อยแต่ละหมื่นสองหมื่น
โอ้แต่ละหมื่นสองหมื่นแต่ว่าถึก
ข่อยหันตาบ่เห็นหงซื่อๆ
เออ แต่ว่าถึกเบิดปีว่าเถาะไป
บ่เห็นหนหงเลขข่อยเจ้าก็เห็นหน้าเจ้าจะเว้าหลายเถอะ
ว่า
หน้าเจ้าดำเบิดจะมาหาก่อนว่า
โอ้เหลียวบ่เห็นแม่นบ่
บัดนี้แจ้งขาวเปิ้นเวิน
บ่โอ้เห็นแล้วแม่นบ่บัดนี้เออ
เห็นแล้วยังวะ
เห็นแล้วบ่
เออ
โอ้ช่วงที่เราสัมภาษณ์กันรอบแรกหั้นคือว่าบ่เห็นหน้า
บ่บ่บ่
พรพารวยเลย
บ่หลิว
โอ
บ่เห็นใกล้ๆกับแม่ใหญ่นี่ก็บ่เห็นนี่
้ บ่โอ๊ยผู้บักงามหนึ่งแฮ่งได้ว่าหน้าดำเนาะโอ๊ยบ่ได้โอ๊
นั่นแหละ นั่นแหละ ดำเบิดดำเบิดดำปืดมั่วเลยใจกันนั่นยังวะ
ย เออ เออ
โอ้ยบ่ได้บ่ได้
จังว่าผู้งามโพดผู้งามโพด
ยังว่าไป ห้อยอีเหรียญเนาะไปน้ำกันหวาจะก็มาเห็นหน้ามันเหมือนบ้านนี่แหละเนาะ
อื ม ค่ะโอ้ ไปลอกตามาเราเห็นหน้าขาวเปิ้นๆแล้วบ่แม่
โอ้ย ไปลอกทาบอปุ่นเนาะอำเภอทาบอปุ่นเนาะ
โอ้ค่ะ อำเภอท่าบ่อเนาะแม่เนาะไปลอกมา
เออไปนะหมอคลินิก
ได้เกี่ยวนี่ละ
ค่ะอ้าวอีแม่
โอ้ยบ้านนี้จะแม่นก็จะเห็นหงเลข
ค่ะ เห็นหงเลขกันบ่แม่
คอยจะถือแม่นทะเลขนี่ล่ะเขาว่า
ค่ะโอ้สาธุสาธุเอานี่เด้อ
หยุดเจ้าบ่ได้ค่อยไม่นาที
ว่าแตะบ่ปากันถิ่มเจ้
อืม
เออ
อ่าว่าแต่บ่ปากันที่บ่ปาแม่บ่ปา
นั่นแหละ
พร พารวยก็บ่ปาถืกบ่ถืกก็มาเป็นกำลังใจให้กันอยู่นี่ล่ะเฮา
จ้าจ้า
ข่อยแฮงทุกข์แฮงยากข่อยแฮงหนีหลายอย่าเว้าหลาย
ว่า ค่ะ
ข่อยยังอยากถือซ้ำโถพุ่นน่ะ
ว่า แม่อยากถืกสามตัวเล่นบ่แม่
เออ
อืม
ก็ยังว่าบอกแม่ยายนี่ไปเอาน้ำลูกแล้วเนี่ย
อืม อืม ค่ะ นี่เด้อ
ข่อยบ่อยู่ซื่อๆดอกว่าที่หนึ่งนั่นข่อยไปลอกตาก็ยังว่า
ค่ะ ค่ะ เอาผู้ใดมักเมื่อยมักแลนเนาะค่ะ
ก็สั้นข่อยได้น้ำเหล้า
สูตรเงินล้านเนาะคะพี่น้องค่ะ สูตรเงินล้าน วิ่งที่ศูนย์กับแปดนะคะล้านเปอร์เซ็นต์มาแท้ๆค่ะพี่น้องค่ะ
วางหันวางหันสองกับศูนย์เห็นเนาะ
ค่ะบัดนี้ก็สิเป็นหลักสิบเนาะค่ะ
ก็มาทั้งล่างทั้งบน
พี่น้องก็
จักลักสิบ
มีสามมีสี่มีห้ามีหกมีเจ็ดมีแปดค่ะ
ลักสิบลักน้อยก็กลับอ้าวมันก็ถือเบิด
หลักสิบ ค่ะ
ทั้งบนทั้งล่าง
แล้วก็หลักร้อยนะคะ พี่น้องหลักร้อยสิมีเก้ามีศูนย์มีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่ค่ะ
ก็มาทั้งล่างทั้งบนหลังล่างอยู่หันลักสิบลักน้อยเฮากลับเอา
พี่น้อย ค่ะมาทั้งล่างทั้งบนนะคะ พี่น้องวิเคราะห์เอาเด้อค่ะ
ก็ได้ยาก
พี่น้องค่ะใต้ตองเอา
เอาจับใส่โหลดของเรา
เลขมักเนาะค่ะงวดงวดก่อนคุณแม่เพิ่นมักศูนย์หาออกศูนย์หางวดนี้มักศูนย์สี่ถ้ามันออกศูนย์สี่ก็ฟาดโลดพี่น้องค่ะ
เออเออ เออ ว้าย
มักก็ฟาดเลยเด้อค่ะ
ฟาดโลดละเนาะซื้อไว้อยู่เด้อศูนย์สี่
ค่ะ เอาแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ให้เฮงให้ปังให้ดัง ให้รวยสุขุสุคนเนาะค่ะค่ะ ค่ะคุณแม่คะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ ที่แบ่งปันสูตรเงินล้านฝากตอน FC ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณแม่คะขอบคุณค่ะ
จ้า จ้า
ขอบคุณค่ะ